แบบใดจังได้ก็ถามอันนี้อันนี้คือผู้ชายมาคบกับหนูใช่ไหมเอาแล้วถ้าวันหนึ่งในวันข้างหน้าเขาเลิกกับหนูแล้วเขาไปชอบผู้หญิงล่ะเขาก็ไม่ได้เป็นเกย์เขาไม่ได้เป็นอะไรนี่ถูกไหมทุกวันนี้มันไม่มีเพศแล้วและที่สำคัญนะจะบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมาพูดก็ได้ มันไร้สาระมาก ประเด็นหลักพอยหลักของเราคือตอนนี้คือเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงโดยที่มันไม่ต้องมีอะไรมากระทบกระทั่งกันไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเก่าความหลังแล้วถามบอกง่ายๆว่าเป็นยังทุกมือที่เขานั่งบอกกันอยู่นี่มันไม่จบไม่ใช่สักทีเพราะอะไร
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าดราม่าที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองกับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ใครติดตามเนี่ยแพรวพราวเองก็ได้มีการออกมาไลฟ์ล่ายาวเลยนะครับคุณผู้ชมระบายความอัดอั้นภายในใจที่มีอยู่เป็นหมื่นล้านคำเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมพูดทุกประเด็นที่มันเกิดขึ้นไม่ต้องถึงโหนกระแสเพราะว่าแพรวพราวเนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์หมดแล้วนั่นเองครับแน่นอนว่าจุดประสงค์ของแพรวพราวที่ออกมาไลฟ์ครั้งนี้เนี่ยคำแรกเลยเนี่ยก็คืออยากจะจบนะครับอยากจะออกไปใช้ชีวิตใครใช้ชีวิตมันนะครับคุณผู้ชมไม่อยากข้องเกี่ยวกันอีกแล้วนะฮะแต่เหมือนมันจะจบเนี่ยก็ไม่จบอีกนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบิ๊กเองเนี่ยก็มีการออกมาสวนกลับเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมว่ากับการที่ออกมาพูดแบบนี้เนี่ยเป็นข้อมูลเท็จนะลงระบบคอมพิวเตอร์อาจจะมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นไหมเอาอันนี้เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ตอนนี้เนี่ยเราเองก็ต้องรอฟังทั้งสองฝั่งพูดก่อนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยฝั่งแพรวพราวเองก็ได้พูดไปละเหลือฝั่งบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าฝั่งของโกกิน้องสาวของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็มีการออกมาไลฟ์ฟาดเดือดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี่แหละนะระหว่างบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่ชายเนี่ยฮะแล้วก็แพรวพราวแสงทองอ่ะเดี๋ยวเราลองไปฟังกันหน่อยว่าโกกิน้องสาวบิ๊กผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพูดอะไรยังไงกันบ้างครับ
แบบใดจังได้ก็ถามอันนี้อันนี้คือผู้ชายมาคบกับหนูใช่ไหมเอาแล้วถ้าวันหนึ่งในวันข้างหน้าเขาเลิกกับหนูแล้วเขาไปชอบผู้หญิงล่ะเขาก็ไม่ได้เป็นเกย์เขาไม่ได้เป็นอะไรนี่ถูกไหมทุกวันนี้มันไม่มีเพศแล้วและที่สำคัญนะจะบอกเลยว่าเรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมาพูดก็ได้ มันไร้สาระมาก ประเด็นหลักพอยหลักของเราคือตอนนี้คือเราจะดำเนินชีวิตต่อไปยังไงโดยที่มันไม่ต้องมีอะไรมากระทบกระทั่งกันไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเก่าความหลังแล้วถามบอกง่ายๆว่าเป็นยังทุกมือที่เขานั่งบอกกันอยู่นี่มันไม่จบไม่ใช่สักทีเพราะอะไรทำไมหนู เอาง่ายๆทำไมหนูต้องมาด้วยทั้งที่ไม่ไม่จำเป็นต้องมานั่งไลฟ์สดก็ได้แต่ก็ต้องมาพูดเพราะว่าอะไร เพราะเรื่องมันก็มีแค่เรื่องหนึ่งเรื่องเดียวที่มันเป็นต้นตอของปัญหาชีวิตทั้งหมดแต่มันไม่จบไงเพราะว่า เราอะยอมรับความจริงกันแล้วหรือเปล่ารับความจริงได้หรือยังยอมแพ้เป็นไหม แค่นั้นแค่นั้นเลยตอนนี้มันมีเรื่องสี่เรื่องห้าเรื่องหกเรื่องเจ็ดเรื่องแปดเรื่องเก้าเรื่องสิบก็เพราะว่าเราไม่ยอมจบสักทีเราไปดึงเรื่องนั้นเรื่องนี้มาอะถูกไหมมันกับบดีวันนั่นล่ะคนเฮาค่ะมันเบิดหักกันแล้วมันมันบริน้ำกันแล้วอันใดมันกับบดีเบิด ตอนรักกันอะไรที่มันเป็นข้อเสียมันก็ยอมรับกันได้หมดแต่พอเลิกกันปุ๊บ ทุกอย่างที่ผ่านมาอะไรที่ไม่ถูกใจเอามาบอกเบิด ประมาณนั้นเนาะเออ ประมาณนั้นล่ะกับประเด็นอย่างมากมาย พูดถึงว่าลูกอะนะคัดเพื่อนสิให้ลูกเพื่อนเดี๋ยวเราเป็นแสนเพื่อนก็ให้ได้แต่เขาประเมินแล้วว่าศักยภาพของคนที่เลี้ยงน่ะ มันมีพอคือแต่ละคนที่เลี้ยงหลานก็ทำเพจทำอะไรก็หารายได้จากหลานอยู่เอาก็มีศักยภาพในการเลี้ยงส่วนเราไม่ได้เลี้ยงเป็นหลัก เขาก็ให้ตามข้อเสนอตกลงตามในศาลถูกไหมถ้าเกิดว่าอยากได้มากกว่านั้นก็เอามาให้เขาเลี้ยงสิสลับกันเลี้ยงไหมอะไรยังไงถูกไหมเขาก็บ่ได้ขี้ไล่ปานนั่นไปเที่ยวเมืองนอกกับพาลูกไปอยู่โน่นนี่นั่นอยู่ที่ว่า ฝั่งตรงข้ามอ่ะจะให้ไหมอย่างเช่นเหมือนจะพาไปเที่ยวนี่บางทีก็บอกว่าน้องติดเรียนน้องเรียนหนังสืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วน้องเพิ่งอายุสามขวบเนาะส่วนตัวโกกิมองว่าเด็กวัยสามขวบนี่ไม่จำเป็นต้องเอาการเรียนมากขนาดนั้นก็ได้เขาอยู่ในวัยที่กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความรักความอบอุ่นจากพ่อจากแม่อันนี้ประสบการณ์ตรงของเราจากเราอ่ะเราเคยเป็นเด็กที่พ่อแม่ แยกทางกันตั้งแต่เด็กเรารู้เลยว่าสิ่งเดียวที่เด็กต้องการในวัยเด็กคือความอบอุ่นการศึกษาความรู้นี่มันก็ส่วนหนึ่งได้พี่น้องคนจะเรียนเก่งเรียนไม่เก่งนี่สามขวบมันยังดูไม่ออกหรอกแต่อยู่ที่ว่าสามขวบนี่อยู่กับพ่อกับแม่บ่อยไหมอะไรยังไง เออ ที่บ่ค่อยได้ไปเจอลูกกันนึ่งล่ะก็คืองานหลายก็ยอมรับอีหลียากงานหลายสองเลยคือมันหาเวลาตรงกันยากมากเพราะว่า ผู้ปกครองน้องก็จะบอกว่าน้องช่วงนี้ไปไม่ได้ติดเรียนเสาร์อาทิตย์นู่นนี่นั่นซึ่งเขากับมองมาเอ๊ะมันขาดเนี่ยแค่มันจะวันอังคารวันเดียวอย่างเงี้ยมันก็น่าจะไปได้มั้ง อ๋อขอนแก่นกรุงเทพมันก็บินชั่วโมงเดียวอย่างน้อยๆอ่ะให้เขาได้มาเจอพ่อเยอะๆเจอแม่เยอะเด็กมันโตไปอ่ะมันขึ้นมหนึ่งขึ้นปห้าปหกไปมันก็ติดมูติดพวกมันก็ใหญ่ไปผู้ใหญ่ไปแล้วไม่มีโอกาสจะได้รับความอบอุ่นจากพ่อจากแม่เลยอันนี้พูดตรงๆในฐานะคนที่พ่อแม่ก็แยกทางกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราห่วงลูกเป็นหลักจริงๆนะตอนเนี้ย ทำไงก็ได้ให้ลูกมีความอบอุ่นจากพ่อจากแม่มากที่สุดเพราะว่าถ้าเราจะ ให้อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งเกินไปอ่าแน่นอนแหละความห่างเหินมันมีถูกไหมเออคนเป็นพ่อนานๆทีมันเจอกันมันก็ไม่เหมือนอยู่กันทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมองต้นเรื่องนี้เป็นหลัก เนาะ